ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนเรายังอยู่ในนางาซากินะครับนางาซากิมีเรื่องที่สัปดาห์ที่แล้วเราเสนอไปสองเรื่องที่ผมพูดเลยว่าสองเรื่องถ้าเกิดว่าท่านได้มีโอกาสไปไปดูเขาต่อเรือถ้าต่อเรือเขาใหญ่จริงๆนะฮะแต่ว่าอันนึงที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของไชน่าทาวน์เขาเพราะว่าเป็นไชน่าทาวน์แรกๆเลยเรียกว่าแรกเลยก็ได้ของญี่ปุ่นอยู่ที่นั่นอ่ะ
มันจูมันจู
ใช่ไหมฮะ
อ่ะเมนู
เมืองมันจู
ใช่ไหมฮะไป
เมนู
อืม
ดูไชน่าทาวน์เสร็จเรียบร้อยก็ไปทานอาหารในไชน่าทาวน์ของเขาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและก็ของจีน
ครับ
แต่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในนางาซากิอีกแล้วก็คนไทยเนี่ยว่ากันอย่างนี้ก็รู้จักวันนี้จะพาไปเรียกว่าระดับระดับชาติเลยก็ได้ผีเลย
อ่า
ผีจริงๆเรื่องผีผี
อ่า เดี๋ยวช่วงท้ายๆนะครับมาเรื่องปกติก่อนครับนางาซากิยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันต่อเลยนะครับเพราะว่านางาซากินะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ทีเดียวหนึ่งสถานที่ที่ต้องไปคือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเขาถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีนกเพนกวินเป็นไฮไลท์ครับนะถ้าใครอยากจะดูนกเพนกวินแล้วแล้วก็ในประเทศญี่ปุ่นที่นี่ถือว่าเยอะมากมีทั้งหมดอยู่แปดสายพันธุ์เลยทีเดียวจากจำนวนทั้งหมดมีอยู่สิบแปดสายพันธุ์แต่ละวัน
โอเค โอเค โอ้ย
แต่ละวันมีกิจกรรมให้ทำคุณไปเฝ้าดูได้เช่นนะฮะให้อาหารเดินพาเหรดนะครับแล้วก็ให้ความรู้ที่นั่นเขาจะดีแตกต่างกว่าที่บางที่เนื่องจากว่าที่นั่นก็มีการมาสอนเราด้วยเช่นถึงเวลา
คือนกเป็นขึ้นมาสอนเราเหรอฮะ
มาสอนเราเช่นนี้เวลาที่ถึงเวลาที่อยากให้ความรู้เขาจะบอกบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่งเราจะมาเรียนเรื่องนกเพนกวินนกเพนกวินก็จะมา window shop กันเต็มเลยนะฮะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้ป้อนอาหารนะฮะป้อนอาหารแล้วก็พาเหรดที่อื่น
อ่าอ่า
นี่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 
แต่เขาก็จะบอกว่านี่นะตัวนี้นะครับมาจากที่ไหนความยาวเท่าไหร่
อ๋อวิธีการ
อายุเท่าไหร่กินอะไรเป็นอาหารลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขา
พูดจริงๆนะเห็นจะๆเลยเห็น
เด็กๆชอบ นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
จะๆแล้วเห็นนกเพนกวินว่ายน้ำอย่างเมื่อสักครู่ที่เห็นที่เป็น window นะฮะ
ครับ
หาดูที่ไหนก็ลำบาก
ใช่
ครับ
ที่อื่นนะเราต้องไปมองชะโงกลงไปอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้เขาจะเป็น window ว่ายน้ำสำหรับนกเพนกวินเลย
ว่ายแบบ
แล้วท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วทำไมพี่สัตว์น้ำอื่นนะเขาไม่เลี้ยงนกเพนกวินกับปลาไว้เลยจะได้เห็นมันว่ายมันก็จับกินหมดเลยไงฮะ
นะครับ <laughs>
เขาก็เลยไม่ได้เลี้ยงนกเพนกวินเลยต้องเลี้ยงต่างหากอยู่กับปลามันกินหมดนะฮะก็ไม่เหลือเนี่ยฮะ
เลี้ยงต่างหาก ครับ โดยเฉพาะปลาตัวเล็กๆนะฮะเขาจะชอบมากนะฮะที่นี่จะเป็นสามบรรยากาศบรรยากาศในตู้กระจกเพื่อในการเรียนรู้และอธิบาย
โอ้โห ใช่ใช่
บรรยากาศสำหรับ outdoor ในการ feeding ก็คือให้อาหารโชว์แล้วก็มันจะมีบริเวณพาเลทสำหรับ
ให้อาหาร
อืม
อีกหนึ่งสถานที่บริเวณที่มองแล้วเห็นทะเลด้วยเป็นสามบรรยากาศ
ไปนางาซากิเนี่ยมันเป็นอารมณ์ slow life ท่านผู้ชม
ครับถูกต้อง
ในญี่ปุ่นมันเป็นอารมณ์ slow life ถ้าท่านไปแล้วมีเวลามากๆหน่อยสมมติท่านมีเวลาสักอาทิตย์หนึ่งสมมติท่านไปอยู่ฟุกุโอกะสักสมมติสี่วัน
ครับ อ่า
อ่าฮะ
ท่านมาอยู่นางาซากิสักสามวันนี้อันนี้ใช่เลย
ครับ
ไหวๆเลยนะ
เอาเป็นว่ากินอร่อยพอสมควร
โอ้ เนี่ยดูดิ
และชีวิตไม่ต้องเร่งรีบ
มันไม่เร่งรีบฮะแล้วก็คนในเมืองนั้นน่ะ พูดตรงๆเขาก็ทำงานเขาเขาไม่ค่อยมายุ่งกับเราเท่าไหร่เพราะเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
พอเป็นเมืองอุตสาหกรรมแต่ละคนก็หน้าตาจะแตกต่างกันไปหน่อยนะฮะ
อ๋อ พี่หมี
นี่นี่
ก็จะ
ฮะเขาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ใช่ใช่
ให้ความรู้นะครับ
เพนกวินสิบแปดสายพันธุ์นะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปนางาซากิต้องไม่พลาดนะครับนอกจากว่านกเพนกวินนี่นี่นี่ลานโชว์ลานโชว์ข้างนอกนะฮะนอกจากนกเพนกวินยังมีสัตว์น้ำนานาชนิดที่น่าสนใจเราก็ไปนั่งอ่านหาความรู้เห็นไหม
อืมครับ
<laughs> คุณณวัฒน์ไม่ได้ไปแบบไม่เอาความรู้นะนั่งจ้องใหญ่เลยฮะ
นี่นี่นี่ดูดูเพนกวินตัวเล็กๆด้วยคุณณวัฒน์
อันนี้เพนกวินตัวเล็กเขาจะมีเขาจะมีลูกเพนกวินที่เพิ่งอ่ะเพิ่งจะโตได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะมาโชว์
อ่า นี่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  มีโดดโชว์ด้วยนะครับ
อ่าแล้วเขาก็จะมีให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะมาถ่ายรูปกับเพนกวินใกล้ๆได้
ใช่ใช่
เหรอ
ครับต้องต่ออันนี้ต้องซื้อบัตรแล้วก็มาต่อต่อแถวต่อแถว
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว
ห้ามแตะนะห้ามแตะแต่คุณสามารถแตะ
คือยืนอยู่ด้วยใกล้ๆได้อย่างเงี้ย
กับพี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงชิดๆกันนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งความสนุกนะครับถ้าคุณไปหลังจากนี้ไปไหนกันต่อครับนอกจากว่าบริเวณพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้เราก็จะพาไปบริเวณเนินเขาที่สวยที่สุดครับบริเวณนี้เปรียบได้กับสวนสาธารณะของของบริเวณเมืองนี้เลยทีเดียวนะครับ
อ่าอ่าอ่า นางาซากิ
ชื่อ Glover Garden นะครับสวนนี้เป็นสวนจริงๆแล้วเหมาะกับพวกเราทั้งสี่คนเลย
เพราะ
เป็นสวนที่เคยอยู่ภายในบริเวณบ้านไฮโซทั้งหลายแหล่
อ๋อ
นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนอย่างที่ทราบครับว่าโปรตุเกสและก็ฮอลแลนด์นั้นมาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่สิบเจ็ด
เขาเลือกพื้นที่ที่ดีที่สุดปลูกบ้านเขาอยู่อ่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกพื้นที่ที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ขณะนี้เลยว่าจะเห็นอ่าวทั้งอ่าว
ครับ
เห็นน้ำทะเลเห็นภูเขาและความงดงามการจัดสวนแบบยุโรปผสมผสานกับการจัดสวนแบบญี่ปุ่น
ครับ ถูกต้องแล้วโกลเฟอร์เนี่ยนะฮะก็เป็นชื่อของคนสกอตแลนด์คนหนึ่งนะครับที่เดินทางมาถึงที่นี่และลงหลักปักทอปลูกบ้านปักทอเอาปักทอนี่คงจะไปนะปักฐาน
ปักฐานนะครับปักฐานฮะ ไม่ใช่ครับปักถอไปเลยฮะปักฐานลงหลักปักฐาน
เออปากฐาน
ลงหลักปักฐาน
นี่ถ้าผมไม่ช่วยแก้ตายเลยนะไอ้คนข้างๆคุณไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ
ไม่ ผมกำลังกำลังนึกเออหรือว่าหรือมันเป็นอันใหม่
ผิดคือคนสกอตแลนด์คนนี้เขามาอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมแล้วเขาก็เลือกภูมิประเทศที่เขารักเขาชอบ
สกอตแลนด์ครับ
ครับ
อ่ะเหมือนสกอตแลนด์อ่ะ
ถูกต้อง
ใช่
ก็เลยกลายเป็นบ้านแรกที่เป็นศูนย์รวมของบ้านยุโรปทั้งหลายแหล่
นี่ ใช่
หลังจากนั้นนะฮะคนโปรตุเกสคนเนเธอร์แลนด์หรือคนจากสกอตแลนด์ก็มาอยู่รวมกันเป็นนิคมเล็กๆนะครับมีอาชีพอะไรบ้างครับก็มีทั้งอาชีพชิปปิ้งนะครับค้าขายแม้กระทั่งทำโรงงานโม่แป้งโรงไฟฟ้าจนในที่สุดชาเขียวที่โด่งดังก็มาจากธุรกิจกลุ่มคนพวกนี้แหละครับ
ใช่ เรียกว่าหมู่บ้านคนรวย
อ่า
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์เป็นฮอลแลนด์เป็นใครก็ตามมัน
แล้ว
ครับ
หนีความเป็นญี่ปุ่นไปไม่พ้น
ครับ
เห็นปลาคาร์ฟที่เลี้ยงข้างนอกเมื่อสักครู่นี้
โอ้โห
ถูกต้อง
ไหม
ชัดเจน
โอ้โหสบาย
ปัจจุบันนะฮะ
นี่นี่นี่เห็นมาบ้าน
ปัจจุบันอีตาโครเฟอร์แกไม่อยู่แล้ว
โอ้แกคงไปนานแล้วล่ะฮะแกคงไปนานแล้ว
แก แกไปนะ
ประธานโทษศตวรรษที่สิบเจ็ด
เออแกไปนานหลายร้อยปีแล้ว
ครับ
ถ้าอยู่ก็คงจะเอ่อ
น่ากลัว
เล่นเล่นกับหูตัวเองนะ
แกก็เลยหลังๆก็เลยมอบให้กับเป็นพื้นที่ส่วนกลางเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรื่องราวของวัฒนธรรมผสมผสานของคนยุโรป
ใช่ ให้เป็นมรดกไป
บ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นพิพิธภัณฑ์คุณสามารถเข้าไปเดินชิลๆเห็น
อืม
ใช่
บรรยากาศเห็นเครื่องเสียงเห็นเฟอร์นิเจอร์เห็นบรรยากาศในการตกแต่งในสมัยศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด ได้และสวนถือว่าเป็นไฮไลท์มีบังไลเรื่องด้วยนะในสวนนะบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนครับบันไดเลื่อน
ใครที่เดินไม่ไหวจะมีบันไดเลื่อนเพราะมันมีเนินเขาไงเดินไม่ไหวขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนได้
ขึ้นไป เป็น escalator เป็นไม่ใช่บันไดนะเป็นคล้ายๆทางเลื่อนใช่ไหม
ฮะ อ่ะเป็นเหมือน
เป็น
เหมือน
ทางเลื่อนครับ
ทางเลื่อนทางเลื่อนอ่า
สายพานเลื่อนขึ้นไปอะครับ
ขออภัยเหมือนสายพานเลื่อนนะฮะตาม
ครับ
airport อย่างนั้นถ้ามีโอกาสไปก็แวะไปได้นะฮะอันนี้
Glover Garden
ถูกต้องนะฮะ
ผมบอกได้เลยว่ามันชิลๆมันสวยๆครับ
แต่นี่อาบอก
นะครับ
slow life มาก
slow life ครับที่นี่
อ่ะต่อไปนะครับเป็นสถานที่ที่เหมาะกับคุณอ๊อและคุณโกะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนสูงวัยพวกเรายังอายุน้อยๆไม่ได้ไปไม่ได้
โอ้ยเราไม่ได้เราไปไม่ได้เขาสองคนอายุเยอะ
ไปวัด
เราเยอะแล้วเราต้องที่นี่
ไปวัดครับ
ไปวัดนะไปวัดเขาบอกว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดที่มีอิทธิพลมาจากประเทศจีนในสมัยศตวรรษที่สิบหกถือว่าเป็นวัดเชนแห่งแรกที่ก่อกำเนิดที่นี่ครับวัดนี้สร้างในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เป็นวัดที่คงอยู่จนปัจจุบันและวัดใหญ่ที่สุดวัดหนึ่งของเมืองนางาซากิครับ
คำว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ที่ว่านี่คือพศนะฮะ
คศครับขออภัยคศครับ
ค นะฮะคศ
หนึ่งพันหก
เพราะฉะนั้นก็สี่ร้อยกว่าปีนะฮะ
ประมาณสี่ร้อย
ครับ
นะครับมีพระจีนรูปหนึ่งนะครับสร้างตอนต้นสร้างศาลาเพื่อเป็น เป็นที่ในการสวดมนต์อวยพรนะครับหลังจากนั้นก็ได้รับความนิยมนะครับปรากฏว่าคนทำมาค้าขายเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจดีก็เลยแห่แหนกันมาบริจาคที่ดินและสร้างเป็นวัดใหญ่ที่สุดให้
ใช่
นั่นแหละฮะนี่เห็นเห็นปรงไหมครับเห็นปรงไหมครับ
ครับ
อ่า
นั่นคือต้นปรงนะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เมื่อกี้นะครับและ
ดูแล้วเป็นไงครับดูแล้วปรงนะครับโอเคครับ
ปรงครับผม แต่ว่าหนูเชื่อว่าต้นปรงเนี่ยน่าจะปลูกมาตั้งแต่สมัยคศนั้นเพราะว่าต้นปรงเนี่ยมันโตปีละหนึ่งเซน
ใช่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  โตยากโตยาก
ถูกต้องครับ
ปีละหนึ่งเซนแล้วเมื่อกี้เนี่ยประมาณสามสี่เมตร
ปีละหนึ่งเซน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเป็นต้นไม้ที่โต
เพราะฉะนั้นมันสามร้อยปีมันอยู่ได้
อยู่ได้ครับ
ครับวัดนี้
และในวัดที่เห็นนะฮะนอกจาก
ครับ
slow life อย่างเดียวแล้วครับถ่ายรูปมีความสุขสวยงดงาม
นี่ ครับผมชื่อวัดว่าโคฟูคุจิ
นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวดูดิคุณคุณวัฒน์ตรงนี้มองออก
นะโคฟูคุจิ
โอ้โ
ไป
ใช่
ห
มันสวยเวลา
เอาจริงๆนะเพลินอากาศไม่ค่อยดีถ้าอากาศดีจะสวยกว่านี้เยอะ
โอ้ยเขาจัด
โอ้แค่
มองไป
สวน
นี้ก็เอาแล้วญี่ปุ่นน่ะสวย
จะเห็น เห็นลูกหูลูกตา
อืม
ชอบ
อ่ะผมแถมให้อีกหนึ่งวัดนะครับเป็นวัดอีกหนึ่งวัด
อืม เอาไปมีแถมด้วยเหรอครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
วัด
ไปอีกวัดหนึ่ง
โชฟูกุจิ
เป็นโคฟูกุจิ
อ่าวัดนี้อ่าหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า หลังจากนั้นอีกเก้าปี
เก้าปีเก้าปี
นะมาเป็นอันดับสองนะครับแต่ว่าวัดนี้ก็ถือเป็นวัดหนึ่งที่เป็นวัดจีนที่เรียกว่าโด่งดังมากสาเหตุที่โด่งดังเพราะว่ามีพระพุทธรูปและมีรูปวาดของพระพุทธเจ้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงก็เลยกลายเป็นวัดที่ค่อนข้างจะโด่งดังมากขึ้นนะครับสองวัดก็คงเพียงพอ
แต่ไปเดินอารมณ์สงบมีความสุขสบายใจ
ครับ ครับผม
นะบรรยากาศมันสวย
คือ
ใช่
ด้วย
คือนางาซากิเป็นเมืองที่คุณผู้ชมไปแล้วไม่ต้องรีบมากนะครับคือช้าๆค่อยๆ
ครับ
คือ
ดู
ไม่ใช่ฮะรีบมากไม่ได้
ทำไมครับ
มันไม่มีที่ให้รีบฮะ
ไม่มีที่
นี่
<laughs> ต้องค่อยๆไป
เราพูดกันตรงๆเมืองมันเล็กมากเมืองมันเล็กมากมันไม่ได้มีที่เที่ยวเยอะมัน
เลย
ฮะ
ก็อาจจะออกไปนอกแผนที่สักนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจึงไม่ค่อยเห็นแต่สิ่งที่ท่านเห็นเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น
ครับ
ใช่ครับ
จึงเอามาให้ดูกัน
ผม ก่อนที่เราจะไปหาของรับประทานนะอีกหนึ่งที่นะครับที่สุดท้ายที่เรากำลังจะไปเนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นไฮไลท์เลยคุณเคยได้ยินเกาะฮาชิมะไหมครับคนนี้เขาเก่งเรื่องเกาะมากเลยเขาเกาะคนนู้นเกาะคนนี้เกาะผู้หญิงไหน
ก็ถือเกาะมาจนมีวันนี้ได้ครับผม
ไม่ใช่เขารู้เขามีความรู้
คือคือตัวนี้เป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่คุณผู้ชมคงเคยได้ยินว่าเป็นโปรเจกต์หนังอะซึ่งมันแบบเป็นหนังผีอ่ะ
ต้องคนอินก่อน อ่าหมู่เกาะเขาเรียกว่าเกาะฮาชิมะนะครับเป็นเกาะผีเป็นเกาะผีผีหลอก
บางคนก็เรียกฮาจิมะบางคนก็เรียกฮาจิมะนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ฮาจิมะฮาจิมะก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจเกาะนี้เพิ่งได้รับการนะครับประกาศให้เป็นมรดกโลกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
สวยมาก
เวลาจะไปท่านต้องลง
นี้เอง
ลงเรือ
ลงเรือ
เรือไปนะฮะลงไปจากตัวนางาซากิท่าเรือนางาซากิ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ห่างจากนางาซากิเพียง
สิบห้ากิโลเมตร
สิบห้า กิโลเมตร
กำลังจะบอกว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเลียนแบบนะครับเพราะเขายังไม่ได้เปิดให้ไปชมเป็นปกติยกเว้นในช่วง
ใช่
period พิเศษหลังจาก celebrate กันเมื่อกลายเป็นมรดกโลกอีกเกาะนี้
อยู่ดีๆเกาะกลายเป็นเกาะมรดกโลก
เออ
โลกขึ้นมา
พอกลายเป็นมรดกโลกเท่านั้นคนญี่ปุ่นนี่ดีมากอย่างนะเพราะอะไร
เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ตามที่เขาประกาศว่าดีอย่างฟูจิจะนะภูเขาฟูจิเมื่อก่อนไปกันขึ้นกันสบายบือสบือ
ครับ
ใช่ใช่
ฮะฮะ
โบฮะ
ใช่
เดี๋ยว
ฮะ
ใช่
นี้ไปไม่ต้องฝันขึ้นเลยนะภูเขาไฟฟูจิแค่คนญี่ปุ่นอย่างเดียวก็ไม่พอเลยฮะ
ฮะ แน่น
ใช่
นะครับจะต้องเดินทางไปสิบห้ากิโลเมตรทางเรือยังไม่มี
นี่ดูเลยฮะนั่งกันสลอน
ยังไม่มีทางรถยนต์ยังไม่มีขอโทษต้องพูดตรงๆนะยังไม่มีเรือโดยสารที่ทันสมัย
ใช่
ยังเป็นเรือประมงเก่าที่เอามาทำชั้นล่างอาจจะมีแอร์ติด option เพิ่มเข้ามาชั้นบนก็จะเป็นลานกว้างๆเรือยังไม่ได้แบบโอ้โห
แต่แอร์ไม่ต้องหรอกไปญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหไม่
อ่า
นะฮะยังเป็นเรือปกติอยู่เป็นเรือธรรมชาติของชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
ต้องเลย นั่นเจ๊เขามองอะไรครับเจ๊ใส่หมวกเขามองอะไรอะ
นะฮะเขามองณเดชน์อยู่นะฮะ
อ๋อนี่ฮะนี่แอนแอ
อ่ะนี่เดี๋ยว
น แอนแอ
นั่งเรือนานไหมประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่าสิบห้านาที
น หนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรือมันช้า
ถูกต้องครับเราจะเห็นอะไรก็
ดูนี่
โอ้แต่น้ำ
ไม่รู้อยู่ข้างหน้า
น้ำใสสวย
เป็นฉากในภาพยนตร์ทั้งภาพยนตร์ญี่ปุ่นภาพยนตร์ฝรั่งที่พยายามจะมาถ่ายแต่เขาไม่ให้ถ่ายเลยต้องไปสร้าง
นี่นี่นี่
ใช่
เกาะจำลองแต่ภาพยนตร์ไทยเมื่อปีห้าหกนะครับได้ออกฉายแล้วหนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อปีสองปีที่แล้วนี่เอง
เรื่อง
ใช่
ใช่ปีเศษ
ฮาจิมะโปรเจกต์ครับ
เมื่อเดินทางไปถึงนะครับหลายๆคนนะถ้ายังไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้น่าตื่นเต้นทีเดียวครับเกาะนี้มีลักษณะรูปเป็นเรือรบครับและที่สำคัญเป็นฉายาว่าเป็นเกาะเรือรบหรือเกาะผีสิงนั่นเองครับ เกาะนี้มีมาได้ยังไงอยู่ๆโผล่ขึ้นกลางทะเลนะครับเป็นเกาะประหลาดมากเขาบอกมีมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเป็นช่วงยุคทองของเกาะนี้เริ่มต้นเป็นยุคทองครับเกาะนี้ถูกโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีอะไรนะครับจนในที่สุดนะครับเริ่มที่จะมีการใช้ถ่านหินมากขึ้นบนโลกใบนี้เป็นยุคที่น้ำมันยังไม่ได้รุ่งเรืองมากเกาะนี้ก็เลยกลายเป็นที่มานะครับของการขุดค้นหาถ่านหินและทำเหมืองบริเวณแถบนี้นะครับเกาะนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับเล็กๆยาวตั้งหัวจดท้ายเกาะประมาณห้าร้อยเมตรครึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้านะครับสภาวะเกาะนี้แออัดที่สุดมีจำนวนประชากรเคยอาศัยอยู่ที่นี่ถึงประมาณ ห้าพัน คน
โอ้โห
แต่ถ้าเขาเปรียบเทียบนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนต่อพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรในการใช้สอย ได้เคยถูกประกาศว่าเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นที่สุดที่เคยบันทึกเอาไว้ในโลก ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนเมตรนะครับในการที่อยู่อาศัย
คือพูดง่ายๆมันมีคนเข้าไปทำงานมากแล้วเกาะเล็กแล้วก็มีพื้นที่อย่างที่ท่านเห็นสร้างเป็นบ้านเป็นเรือนอยู่นั่นนะฮะ
ครับผม
สมัยก่อนพูดง่ายๆก็อยู่กันแออัดยัดเยียดเต็มที่เลยเพื่อที่จะทำงาน
ใช่ครับ เกาะนี้ก็คือเป็นเกาะที่เคยรุ่งเรืองที่สุด หลังจากนั้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็จะมีปัญหาบ้าง เนื่องจากคนนั้นถูกเกณฑ์ไปเป็นนักรบบ้างอะไรบ้าง เกาะนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาสั่นคลอนในที่สุด เกาะนี้ก็ผ่านจุดพีคไป แล้วคนก็ค่อยๆทยอยออกไป แล้วก็ปิดเกาะในที่สุดนะเกาะนี้
แล้วเป็นเกาะผีสิงไม่ได้ไง
เป็นเกาะผีสิงเนื่องจากว่ามีคนเสียชีวิตเยอะบนเกาะนี้เนื่องจากว่า
อ่าต้องบอกตรงนี้
มีโรคระบาดและมีการต่อสู้กันและบางคนโศกเศร้าและก็รู้สึกว่าเหมือนกับคนจิตตกมากๆมีการฆ่าตัวตายบนเกาะนี้เยอะที่สุด
ฆ่าตัวตาย เยอะมาก
วิธีง่ายที่สุดของการฆ่าตัวตายนะครับ ก็คือการกระโดดน้ำเสียชีวิต และศพก็จะกลับมาเกยตื้น ซึ่งเปรียบเสมือนความเป็นอาถรรพ์นะครับ แล้วก็เกาะนี้ก็ถูกทิ้งร้างนะครับ หลังจากนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับ ไม่ค่อยมีใครได้มีโอกาสที่จะไปเกาะนี้สักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีการบอกข่าวลือกันว่า เกาะร้างเกาะนี้จะมีผีชุกชุมที่สุด
เอางี้แล้วกันพูดให้ภาษาฟังง่ายๆนิดหนึ่งก็ว่าใครก็ตามที่เข้าไปเกาะนี้เจอผีทุกคน
ครับ ถูกต้อง
แล้วเวลาที่เขาไปเขาเห็นก็เป็นความน่ากลัวถ้าผู้ชมเคยดูหนังญี่ปุ่นใช่ไหมผีญี่ปุ่นที่ผู้หญิงผมยาวๆแล้วชอบมายืนอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ อ่า
นะ อย่างเงี้ยเขาก็เห็นใช่ไหมแล้วก็คนก็กระโดดน้ำตายกันด้วยฆ่าตัวตายกันเต็มหมด
ครับผม นี่
แล้วเขา
ครับ
เลยเป็นผีอ่ะดินแดนแห่งผีคนก็
แล้วแล้ว
อ่า
เลยกลัวมาก
แล้วเขาก็ตั้งชื่อว่า
แล้ว
Ghost Island ก็คือเกาะผี และเขาได้จัดสถิติในโลกนี้เขาเป็นเกาะผีน่ากลัวที่สุดอันดับสองของโลกครับ อันดับหนึ่งก็คือหอคอยลอนดอน อันดับสองก็คือเกาะนี้แหละครับ
เกาะ อ่ะหลังจากผีผีแล้ว
นะฮะ นะฮะเราก็เดินทางไปหาอะไรรับประทานอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน
หิวเลยเด้เออพอพอเจอผีเสร็จหิว
<coughs> เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เราจะต้องรับประทานนะครับ เมนูจำปงนะฮะ
จำปง
จำปง ชื่อยากมากเลย
จำปงนี่อยู่แถวเขมรไม่ใช่เหรอครับ
ที่ที่แล้วมันจูที่นี่จำปง
หรือซาระอุด้งซาระอุด้งจำปงหรือซาระอุด้งอันนี้นะครับเป็นอาหารเมนูยอดฮิตนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองนี้นะฮะนางาซากินะครับเวลาที่ใครไปนะครับจะต้องรับประทานจริงๆแล้วเกิดขึ้นมาจากอาหารของชนชั้นเหมือนกับพวกเราเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ
ก็คือชนชั้น ขายแรงงานนะฮะ
แรงงานงานแรงงานแรงงาน
อ๋อเราขายแรงงาน
เพราะว่าเขาบอกว่า
โอ้โหมันเลอะ
ในสมัยก่อนคนจีนที่ย้ายมาอีบอจีนะอีไม่มีตังค์นะฮะ
ก็ต้องกินเส้นเยอะๆ
แกต้องกินเส้นเยอะๆแล้วจะมากินผัดผักก็ไม่ได้จะมากินซีฟู้ดแยกก็ไม่ได้ซีฟู้ดกับผักเอามาใส่กับน้ำซุปแล้วราดลงไปในเส้นเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราก๋วยเตี๋ยวจับกังนะ
อ๋อ
อ่
ฮะ
อ๋
า
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ที่นี่เขาเรียกจำปงสระอุด้งนะครับ
อ อ๋อ
เป็นเมนูที่เกิดจากความกลมกล่อมของซุปในสมัยก่อนเฉพาะคนที่ใช้แรงงานเท่านั้นถึงจะทานได้เพราะว่าคนอื่นมีฐานะก็กินอย่างอื่นกันไป
อืม
แต่หลังจากเวลาผ่านไปปรากฏคนคุ้นเคยกับเมนูนี้กลายเป็นเมนูประจำเมืองนางาซากิไป ต่อไปนี้จะจนหรือรวยก็ต้องทานเมนูนี้ถ้าคุณไปนางาซากิครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะ
นี่
และเวลาเราเดินไปภัตตาคารต่างๆนะฮะในนางาซากิ
ตักน้ำให้หนูหน่อย
จะมีรูปภาพ
เดี๋ยวนะครับทีละอย่างได้ไหมฮะ ฮะ
เมนูนี้
ผมไม่ได้ให้คุณแล้วฮะคนอื่นเขากินเป็นฮะ
อยู่ อยู่หน้าร้านนะครับ ก็ต้องไปยืนมองว่าจริงๆมันเหมือนอาหารจีนนะครับ
เนี่ยปลาอะไรแดงๆปลาอะไร
แต่ว่าเส้นอูด้งเป็นอาหารญี่ปุ่น
โอเคครับผม
อืม
ผสมกับ มิโซซุป
อืม
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นสองวัฒนธรรม
อืม
โอ้โห
เออมันมีกลิ่นอายของความเป็นจีนด้วยนะ
ใช่
กลิ่นเป็นแบบซุปจีนนะครับแต่เส้นเป็นญี่ปุ่นคุณผู้ชม
เออ
และเมนูนี้ถ้าคุณชอบในเวลาที่คุณไปทานในภัตตาคารแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำ frozen ใส่ซองอย่างที่ผมเห็นเนี่ยโชว์ให้ดูซองได้เพราะไม่มีขายในประเทศไทยแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นที่ทุกท่านรับประทานอยู่ original ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนมาอย่างนี้แล้วแกะออกนะครับแล้วก็ปรุงตามที่เขากำหนดอยู่หลังซองเดี๋ยวนี้ง่ายง่ายเป็นเมนูประจำเมืองครับอันนี้ต้องทาน รสชาติเป็นไงครับ
โอเคกินได้นะคุณผู้ชมครับคือด้วยความที่เส้นเป็นญี่ปุ่นด้วยแหละเราเลยแบบ โอเคแล้วก็น้ำจะจืดๆเหมือน เหมือนผัดของจีนหรือว่าน้ำต้มของจีนนะครับจะจืดๆแบบนั้น
ฮะ
ใช่
นะฮะ
แล้วก็มีกุ้งนิดหน่อยมั้งกุ้งกุ้งกุ้ง
ของเขาจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ
มีกุ้งมีกุ้ง
นี่ฮะ
<laughs> นี่กุ้ง
แต่พูดพูดจริงๆนะอะไรที่เป็นอูด้งยังไงมันก็อร่อยนะ
ใช่
เนาะ
มันอร่อยนะเส้นอูด้งมันอร่อยมาก
ฮะ แต่มันจะกระเดียดไปทางจีนนิดหนึ่ง
ใช่แต่ว่าครั้งนี้มันกลายเป็นจีนจีน
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็คือรสชาติของนางาซากิทั้งหมดส่วนในสัปดาห์หน้าจะเดินทางไปไหนต้องคอยติดตามครับ
ครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้นะครับนี่คือ Amazing ต่างแดนเรากำลังจะจากลาท่านผู้ชมไปอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเราครับในช่วงนี้เราจะจากลาไปก่อนเราจะพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับช่วงต่อไป
กินนะ พบช่วงต่อไปคือกินนะแน่
โอ้ครับ อ๋อ พอตอนระหว่างที่เขาพักกันคุณก็
กินฮะ
กินแน่ๆเลยนะสักครู่เดียวครับ ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Today Show ของเราในวันนี้แล้วครับและแน่นอนครับแขกรับเชิญของผมวันนี้ตรงนี้ตอนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ชายเสียงเขย่าหัวใจผมมาตลอดเวลาคุณกบทรงสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กบนี่พูดจากใจจริงคนสมัยก่อนใครๆก็ต้องฟังเพลงเธอพูดตรงๆเพราะมันเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆวิธีร้องเพลงและน้ำเสียงสิบเอ็ดปีที่หายไป
ครับ ครับ
ทำอะไรบ้าง
โอ้ทำเยอะฮะจริงๆก็คือเป็นรับรับจ้างเป็นพ่อฮะ
อ๋อรับจ้างเป็นพ่ออ๋อ
ใช่
หมายถึงไงพี่
อ๋ออ๋อรับจ้าง
แสดงไง
อ่า
อ๋อ
ก็เล่นละครอยู่เนี่ยฮะก็แต่แต่ช่วงหลังก็เป็นพ่อซะเยอะ
อ่าอ่า อืม อืมอืม
นะฮะแล้วก็มาทำพิธีกรรายการ The Voice
ใช่
นะฮะอันนั้นก็คือจริงๆอะปีปีแรกตั้งแต่ทำนี่ซีซั่นสี่
อืมอืม
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยอะพอเริ่มทำสักพักหนึ่งเราก็เห็นนักร้องที่แบบเด็กๆที่เข้ามาแข่งขันกันแล้วก็โค้ชเองก็ตามเนี่ยเฮ้ยเขาร้องเพลงกันอะแล้วมันเราคนเคยร้องอะฮะ
อ่า
คืออาชีพเราเป็นนักร้องมาก่อนอะแล้วเราก็ยังอยากร้องอยู่อะ
อ่า
ข้อสำคัญคือยังร้องได้ไง
อ่า
แล้วทำไมไม่ทำอะ
เออ
ก็เลย เอ่อเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ทำเพลง
ทำเพลง
เพลงซิงเกิลแรกที่พี่ปล่อยออกมาคือเพลงว่าคำตอบถูกไหมฮะแต่ว่าวันนี้ฮะบนเวทีของเราชื่อชื่อเพลงว่าซ่อนเอาไว้
คำตอบใช่ครับ กับคำว่าจุดจุดจุด
กับคำว่าจุดคืออะไรพี่ไปถึงไง
ก็ซ่อนเอาไว้กับคำว่า ก็ต้องซ่อนไง
เออเออเออ
อ่า เข้าใจป่ะ
แล้วแล้วแต่ว่าใครจะเติมเติมข้อความตรงนี้เอาเองเหรอ
แต่ในเพลงมันก็บอกอยู่แล้วก็ซ่อน
มันเป็นความรู้สึกที่ดีรู้ป่ะ
อ่ามันซ่อนเอาไว้
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากผมบอกให้นะบางทีเราบอกรักกันไปแล้วเนี่ยกับตอนยังไม่บอกรัก ตอนไม่บอกรักนะมีความ โรแมนติก
อืม
มีความตื่นเต้นมีความสุขใจยิ่งกว่าด้วยซ้ำ
แล้วบางอ่าแล้วบางทีถ้าเกิดหรือเขามีคู่อยู่แล้วก็ตาม
บางทีบางที เออ
แล้วเราเป็นเพื่อนเขาเนี่ยแต่จริงๆเรา
เออ ดันไปรักเขาอ่ะ
เรารักแต่ว่าบางทีการไม่พูดออกไปเนี่ยทำให้เขายังอยู่
อืม
อ่า
แต่ถ้าพูดไปแล้วเขาอาจจะเตลิดไปเลยก็ได้
เนี่ยเนี่ยคือเรื่องจริงจริงๆ
จริงๆฮะ
ของคนที่รู้ตัวว่าบางทีเราไปรักเขานะท่านผู้ชมแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเรา
ครับ
แต่อย่าไปพูดเลยพูดให้เขาไปทำไมให้เขาอยู่ใกล้ๆให้เราได้รักก็พอแล้ว
ครับ
อืม
บางทีต้องซ่อน
ครับ
ท่านผู้ชมลองฟังเพลงนี้กับผู้ชายคนนี้ท่านจะไม่มีวันผิดหวังกับน้ำเสียงของผู้ชายคนนี้กบทรงสิทธิ์กับเพลงซ่อนเอาไว้กับคำว่าจุดจุดจุดครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเธอ ก็คิดถึงเธอ ไม่เว้นสักวัน อยากให้เธอมาอยู่ใกล้ๆกัน ให้เธอได้สัมผัส หัวใจที่สั่น ของฉัน แต่ความจริงนั้น ที่ได้พบเธอ ไม่อาจเปิดเผย ทั้งหมดให้ได้รู้ต้องซ่อนเอาไว้ กับคำว่าฉันรักเธอ ต้องขีดเส้นไว้ ให้ตัวเองได้แค่นี้ ต้องฝืนต่อไป อีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้ ต้องเก็บซ่อนไว้ ลึกๆในใจ ตัวเอง แม้อยากบอกเธอทุกสิ่งที่มี ในใจดวงนี้ ว่าเป็นอย่างไร ว่าสุขเพียงไหนในวันที่ได้เจอ ได้มองเห็นหน้าเธอ ฉันไม่ต้องการแล้วใครแต่ความจริงนั้น ที่ได้พบเธอ ไม่อาจเปิดเผย ทั้งหมดให้ได้รู้ต้องซ่อนเอาไว้ กับคำว่าฉันนั้นรักเธอ ต้องขีดเส้นไว้ ให้ตัวเองได้แค่นี้ต้องฝืนต่อไป อีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้ต้องเก็บซ่อนไว้ ลึกๆในใจ ตัวเอง ต้องซ่อนเอาไว้ กับคำว่าฉันนั้นรักเธอ ต้องขีดเส้นไว้ ให้ตัวเองได้แค่นี้ ต้องฝืนต่อไป อีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้ ต้องเก็บซ่อนไว้ ลึกๆในใจ ตัวเอง ต้องเก็บซ่อนไว้ ในใจตัวเอง ต้องซ่อนเอาไว้ กับคำว่าฉันนั้นรักเธอ
ก็เป็นเรื่องราวของเราในวันนี้นะฮะความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงที่มอบให้กับท่านนะฮะสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ แม้จะจากกันไปทีไรก็มีความรู้สึกทันทีขึ้นมาถึงท่านผู้ชมที่เขียนจดหมายเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ว่า
ครับ
ชอบคำคมท้ายรายการของเรามาก
อ่
อ่า
คือชอบมากเลยจริงๆ
า ครับ
ก็เลยอยากจะให้ได้ฟังอีกครับผม
อ่า
อ่า
ครับ
แล้วขอจากน้องหนูแล้วกันเพราะตอน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
นี้คือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหลังจะมีครอบครัวแล้ว
อ่า
ขบวนการการกลั่นกรองของความคิดเขาเนี่ยมันตกผลึกเยอะมากครับ
อ๋อ
โอ้ งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้างั้นอีกไม่นานคุณก็จะตกผลึก
ตกผลึกแล้วสิฮะ
ตกผลึกตกผลึก
แหมพูดไปได้
ใช่ครับครับผม
เชื่อครับ
เออ
อ่ะ
อ่าอ่า
โอ้ย
เอานะ
เอาละครับ ผมอยากให้กำลังใจกับพี่ๆทหารนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะอยู่สามชายแดนภาคใต้
อืม
ไม่ว่ากำลังจะรับใช้ชาติอยู่ตอนนี้ เหนื่อยพวกพวกเรานะครับผมเราเป็นกำลังใจให้ จำไว้นะครับสำหรับพี่ๆทหาร เรา รับใช้ชาติ แค่ไม่กี่ปี แต่เรารับใช้สตรีตลอดชีวิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ